ฮะ
เธอกู้กู้ส่งขึ้นได้ไหมเนี่ย
มันก็ต้องหูบกันนะ
ก็เดินหน้ามาหน่อยก็ได้
เนี่ยเนี่ยเดินหน้ามันนี่เลย
เออในริมน้ำเนี่ย
เอามาอยู่
ห่อเครื่อง
ก็เรื่องมึง
มันห่อนไง
เอามาอยู่
รถออกไม่ได้ก็บอกให้ขึ้นบนถนนมันล้างมัน
โถ่รถดึงมีเยอะแยะมันกลัวอะไร
เอากุญแจรถไป
ไปหน่อยขาเธอ
ก็หุบไป
ดังนะถ้าตกเรือนะดังนะเอาไหมให้เลือกเอา
ไม่เอาค่ะตรงเรือเดี๋ยวตาย
ได้นะครับ
ให้ทายว่าใคร
ให้ทายว่าใครถ้าใครรู้จักนะครับก็พิมพ์หน่อยว่า
ขาว
ผู้สาวคนนี้มาจากไหนและชื่ออะไรนะครับ แต่ได้ยินว่าเขาโสดนะครับ
อืม
ไอ้นี่ดิกางเกงใส่อยู่ไม่เป็นไรเออ
อ่าอ่า
เออ
เนาะเก๋เนาะ
เออดูข้างหลังเดี๋ยวมันดู
ล้างรถ
อ่ะเหลือคนนึงอ่ะเหลือคนนึงอ่ะนั่ง
อ่ะยังยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ถ่าย
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย เออนั่งเลยทางเลยกลางขาพูดกลางขา กลางขาจับเลย
ล้อล้อน่ะ
พูดผิด
ติดล้อ
เว้ยเนาะ
อะไร
อ่ะลงข้างหลังดีๆนะคะ ระวังมืดนะคะ
ไม่ใช่
มืดใส่ใบนะคะ
มีดเนี่ยตอน
ตากล้องถ่ายดิตากล้องน่ะ
รับหน่อยดิเอ
จับเลย
อ่ะกล้วยขี้หลังอ่ะ
ไม่ได้อยู่เดินออกไปก่อนจะกระโดดเลย
เออถ้าโดดเลยดี ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อขาวก็ได้อยู่แหม่
เอาไม่ถือให้
ติดแล้วติดใจนะใช้แล้วติดใจ
หัวหัวเดี๋ยวมีคนถือหัวไว้อ่ะมาถือไว้ก่อนนี่
มึงต้องมันไม่ติดหรอกมึงติดแล้วมันต้องจมน้ำก่อน
ถึงจะขึ้นแล้ววิ่งกลับมาทันไหม
โอ้โหทานเหลือได้อะ
เอ้าอยู่ตรงนู้นอยู่ฝั่งนู้นดึงตรงนี้
สตาร์ทให้มันติดก่อน
ติดแล้ว
สตาร์ทแล้วเออติดแล้ว
นั่นแหละดึงดึงดึงให้ดีให้ติด
หันตัวเออหันตัวในกล้อง
ถ้าไม่ติดวันนี้ไม่ต้องกลับหรอกจับเสื้อจับไว้ด้วยดิ
มันต้องนั่งคุกเข่าข้างนึงหรือแบบนี้เออแรงมันจะดีกว่า
จ้านั่งลงจ้า
แรง
เออ
อย่าอย่าอย่าไม่ต้องใช้แรงนี่นี่ดึงมาเฉยๆนี่
มันดึงยังไม่สุด
มันจะสอง
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงก็ติดแล้วอย่ากระชากเออ
นั่งให้มันถนัดอ่ะเอ
เออ
แล้วจะมัดทำแมงหน่อย
อย่ากระชาก
ดึงให้มันสุดค่อยๆดึง ดึงดึง
ดึงเลย
เออ
จับโยนลงน้ำเลย
หยิบเลยนะเลย
ยกยกเลย
เอาไว้เอาไว้คัด
คัด
สตาร์ทติดนะแล้วก็หยิบงี้
ยก
แล้วก็เดินมาดิแล้วก็ลงไปในน้ำโอเค
อ๋ อหนูไม่รู้ ไงต้องบอกหนูก่อน
พอลงไปในน้ำติดใช่ไหม
เราโยนระดับสูง
เราก็เร่งตรงนี้
มันต้องโยนก็ได้
เร่งเสร็จแล้วก็กลับกลับมาหยิบจับที่หัว
จับอันนี้ลงน้ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ยกทั้งเลือดนั่นแหละ
เราก็หยิบไปเนี้ยลงไปในน้ำ
เออ
พอลงในน้ำแล้วเราก็เร่งตรงนี้
อืม
ลงไปนี่คือ
เร่งเสร็จแล้วก็หยิบมากลับตรงนี้
เอาให้ลงน้ำไหม
อ่ะเดี๋ยว
คนอ่ะไม่ต้อง
ทำให้ดูอย่างนี้
จับเองก็ได้
เอาติดใช่ไหมเราก็ถือไป
อืม
เนี่ยพอจะลงแล้วก็เร่งหน่อย
เค yes no okay
หนูจะยกไหว
<laughs> แลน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  เออ คนเชียร์ไหม <laughs> เด้าจังได้กาบ่รถ เด้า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 จังได้กาบ่รถ เอาเด้าทำไม
ขี่ได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดทั้งคันนะที่เธอ
ฉีดคนขับก็ได้นะ
นี่ค่ะ เรือล้างรถของมอเจริญทรัพย์นะคะ ไม่ได้มีแต่รถฉีดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เรือล้างรถก็มีค่ะ สตาร์ทง่าย ใช้บริการดีเยี่ยมนะคะนี่ ครบชุดพร้อมสาย สั่งไปใช้ได้เลย ราคาไม่แพงค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ สอรักได้เลยนะคะ เบอร์โทรในในนี้ก็มีค่ะ ทั้งใน YouTube แล้วก็เพจ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยจ้า
เข้าไปใกล้รถหน่อยเข้าไปใกล้รถหน่อย
ยับไปใกล้ๆรถแน่ ได้ยัง
หันหน้ามาหน่อยยืดขามาหน่อยแล้วหันหน้ามาหน่อยหนึ่งสองยืดขามายืดขามาหน่อยเมื่อกี้เนี้ย
ขาหนึ่งข้าง
เอ อ
เออเวลาเวลายืนอะตัวเองขาสั้นต้องพยายามแบบแยกขา
อันนี้มันดันแรงมากเลยอ่ะ
ไทยเจริญ งานผู้ว่าแซวเหรอเออ
ลงไปเลย ข้างล่างลงไปเลย
ไปลากไปเลยลากไปข้างหน้าด้วย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า หันหน้ามาค่ะ
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
พอยัง
พอแล้วโอเคพอดูให้เจ้าของรถไปล้าง ให้เจ้าของรถไปล้าง
ภาพเขาสวยเนาะทำไมภาพเราไม่สวยวะ
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวรถ
จัดไหมจัดไหม
ถ่ายไอโฟนดีกว่าไหม
หันมามองกล้องหน่อยเออ
น่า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 สร้างประเด็นนะเก่งนะ
เอ
ล้างบ่อยทุกอย่าง
มีพร้อมส่งนะคะ มีบริการเรือล้างรถพร้อมของอู่มอเจริญทรัพย์ค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจรักนะ Channel หรือว่าช่อง YouTube รักนะรักนะ เออ รัก <laughs> สาวรักดั้มซิ่งได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สิบล้อแล้วผมทำผมทำถังไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่รั่วแล้วงวดนี้ แต่อย่าให้เผลออย่างเดียวถ้ามองไม่เห็นก็ไม่ได้บีบหรอก ปั๊มทำได้แล้วใส่ได้แล้ว แล้วเชื่อมเองเลย
รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ได้คำหัวใจผมค่ะ
รู้สึกจะได้งานต่อต่อต่อไปแล้ว งานวันเดียวเนี่ย
อย่างนี้ต้องตัดทุกวันได้ล้างทุกวัน
เออ
ได้มาถ่ายรถตัดวันนี้คุณรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหน
รถมารถมาระวังรถหน่อย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ดูแลดูแลล้างสะอาดเออ
ฝากไหมคะ
แม่งจริงนะหมุนตอนเปียกน้ำไปนะโคตรลื่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ถ้าเปียกน้ำพี่นะไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ
ดูสินะ
ลื่นแพทเลยอ่ะ
หลังจากล้างรถเสร็จ
รถมันเบามันถึง
เขาเผลอเขาเผลอคนขับเวียนหัว
ตื่นเต้นมากค่ะพูดอะไรไม่ออกนะคะครั้งแรก
แค่นี้ก็คงจะแตกแล้ว
ที่บอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์
หมุนเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงขึ้นรถตรงไหนข้างบนเหรอ
แม่เล่า
ลงไปครึ่งล่างเหรอ
เออขึ้นได้
เดี๋ยว
ตาม
แล้วถอย
เอาหมุน
เจ๊
ขึ้นเลย
แบบเร็วๆอ่ะรอบเดียวพอ
จ๋าลันทุ่งด้วยนะคะ
โอ้โหจับจังหวะได้
แล้วก็
แล้วก็รถ
รอบหนึ่งให้ชนรอบถอย
รอบ
ตัดใบ
หลังขึ้นมา
เออให้มันชนรอบอันนี้มึงถอยหลัง
ข้าวนะคะ
อู
ขึ้นใช่ไหมล่ะ
อู่ทอ
เออมึงเดินหน้า
ทอ
มอเจริญทรัพย์นะคะ
ให้ถอยหลังไปอ่ะ ประมาณรอบครึ่งอ่ะ
เจ๊
ต่ออีกแล้ว
ค่าตัวซ้ำร้อยหักเลยค่าเขา ให้มันจ่ายค่าที่นอนนะเมื่อคืน
มอเจริญทรัพย์นะคะ
หมุนรอบ
มันบอกซื้อผิด
รอบเก่าอ่ะ
เออ
เรือล้างรถนะคะ
มอเจริญทรัพย์
ก็มอเจริญทรัพย์
มึงไปติดยังท่อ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 แถะ
ไม่รู้เอามาจากไหนคะพี่
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
เรือมอเจริญทรัพย์
มอเจริญทรัพย์
แถวนี้ไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอกบ้านไหนไม่มีมีเกือบทุกบ้านตรงนี้ เอามาจำหน่ายทั้งหมดแล้ว
ขายเลยเรือน่ะ ขายราคาเท่ากันสามพันห้า ขายได้ขายไปเลยค่ะ
บอกราคาไปเลยสามพันห้าส่งฟรี
สามพันห้าส่งฟรี
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางด้วย
มีบริการเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านนะคะสามพันห้าส่งฟรีนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ เสร็จแล้วล้างเรียบร้อย ถนนพื้นล้างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้พรีเซนเตอร์เราก็ ครั้งแรกเขินแห้งพี่น้องอยากอายค่ะ อยากอายคนตื่นเต้นแห้ง ใครที่สนใจเรือล้างรถก็สามารถติดต่อ สาวรักได้นะคะ มีบริการ เก็บปลายทางด้วยค่ะสำหรับ เรือล้างรถของมอเจริญทรัพย์นะสามพันห้าส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะคะ ใครสามารถเออใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ โทรมาเลยนะคะ มีเบอร์โทรให้ ใน เอ่อ ในในคลิปอยู่แล้ว ในช่องอยู่แล้ว นี่ สะดวกสบายง่ายมากมอกกระลังรถหกล้อรถทุกอย่างค่ะ รถน้ำผักรถอะไร สั่งได้ค่ะ
อ่าในนาม เรือ
รถตัดใบสายแบ็คน้ำหนักเพียงเก้าร้อยโลหน้าตักแปดเมตรฝากไว้ด้วยครับกับสุดยอดเทคโนโลยี